สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับโฟคิงหรือจตุรเทพแห่งวงการบอนไซนะคะ สี่ตัวนี้ก็มีชื่อว่ากร่างไกรไทรโพค่ะ หรือจะเรียกว่าโพไซไกรกร่างก็ได้นะคะ ถือเป็น สี่จตุรเทพหรือโฟคิงแห่งวงการบอนไซที่ทุกคนที่เล่นบอนไซ จะต้อง เริ่มต้นหรือจะต้องมีไม้ตัวนี้เอาไว้ในครอบครอง กร่างไกรไทรโพเป็นไม้สี่ชนิดนะคะ เป็นไม้วงขนุนสกุล Ficus ซึ่ง Ficus ก็คือมะเดื่อนั่นเอง ซึ่งลักษณะของไม้สกุลนี้ก็คือเขาจะมียาง เวลาที่เด็ดใบหรือตัดลำต้นเขาจะมียางออกมานะคะ ซึ่ง ไม้สกุลนี้บางชนิดก็เป็นไม้พุ่ม บางชนิดก็เป็นไม้เถากึ่งอิงอาศัยโดยมีรากเกาะไม้อื่น แล้วก็เจริญเติบโตโอบรัดต้นไม้ที่เกาะคล้ายกาฝากนะคะ มีทั่วโลก 800 ชนิด แล้วก็เป็น 6 สกุลย่อย ในประเทศไทยพบประมาณ 115 ชนิด ซึ่งก็ถือว่ามีเยอะมากนะคะ แล้วก็คนไทยมีความเชื่อว่าไม้กลุ่มนี้คือกร่างไกรไทรโพถือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นไม้อาถรรพ์ ที่มีเทพารักษ์หรือนางไม้สิงสู่มาแต่โบราณนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อที่ทุกวันนี้ก็ยังเชื่อกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยก็จะไม่มีใครกล้าตัด ไม่ต้องว่าแต่ตัดต้นหรอกค่ะ ตัดกิ่งยังไม่มีใครกล้าตัดสักเท่าไหร่เลยนะคะ เนื่องจากกลัวอาถรรพ์ของไม้ประเภทนี้ ทีนี้เราจะมาพูดในแง่มุมของความเป็น โฟคิงของเขานะคะ เอาต้นแรกก่อนเลยต้นกร่าง กร่างเนี่ยมีชื่ออื่นนะคะ ถ้านครศรีธรรมราชจะเรียกว่าไทรทอง ถ้าเชียงใหม่หรือภาคเหนือจะเรียกว่าต้นลุง ถ้าเชียงรายจะเรียกว่าฮ่างขาวฮ่างเหลือง หรือฮ่าง เฮือก เพชรบูรณ์จะเรียกว่าไฮคำ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายชื่อกว่านี้ หรือบางที่อาจจะเรียกต้นกร่างเนี่ยว่าต้นไกรก็มีนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ต้นกร่างเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่สูงได้ 10 ถึง 20 เมตร 20 เมตรนะคะ 10 ถึง 20 เมตร ซึ่งถือว่าสูงพอสมควร ไม่ผลัดใบนะคะ เรือนยอดกว้าง แตกกิ่งต่ำ มียางขาว และมีรากอากาศ ลำต้นเป็นภูพร เปลือกสีน้ำตาลปนเทา ใบนะคะ ลักษณะการ ออกใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับเรียงเวียนสลับก็คือจะหมุนเป็นแบบเข็มนาฬิกา นะคะใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับ อันนี้พอเพิ่งแตกใบอ่อนก็มีสีสันสวยงามดีเนาะมีหน้าละถึงมีชื่อว่าเป็นทองทอง แผ่นใบหนาสีผิวใบด้านบนสีเขียวเข้มด้านล่างสีเขียวอ่อน อันนี้พอดีเขาเพิ่งแตกใบอ่อนทั้งหมดเลยก็สีเขียวของเขาก็จะยังไม่เข้มมากนะคะ ดอกสีขาวอมน้ำตาลออกเป็นช่อรวมกัน ผลจะเป็นเหมือนผลมะเดื่อเลยเนาะเพราะว่าเป็นไม้สกุลมะเดื่อทั้งหมด ระยะติดดอกจะติดดอกประมาณกุมภาพันธ์ติดผลประมาณเดือนมีนาคมพบกระจายอยู่ทุกภาคทั่วประเทศของไทยนะคะ ในด้านภูมิทัศน์เนี่ยก็จะใช้ต้นที่มีขนาดใหญ่ปลูกลงในที่สาธารณะ ประโยชน์ของเขารากอากาศเหนียวใช้ทำเชือกได้เปลือกใช้ทำกระดาษนะคะแล้วก็ต้นใช้เลี้ยงคลั่ง สรรพคุณของต้นกร่างนะคะ เมล็ดใช้เป็นยาเย็น และยาบำรุงร่างกายเปลือกต้นทำเป็นยาชงใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือด แก้โรคเบาหวานอันนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะรากนำมาเคี้ยวเพื่อช่วยป้องกันโรคเหงือกบวม ใช้เป็นเปลือกต้นใช้เป็นยาแก้ท้องเสียแก้ท้องเดินก็แสดงว่าเปลือกต้นก็มีรสฝาดแน่นอน ยางและเปลือกต้นใช้แก้บิดอันนี้ก็เป็นสรรพคุณของพืชที่มีรสฝาด ผลสุกใช้รับประทานมีฤทธิ์เป็นยาระบายแปลกดีแสดงว่ามีรสเปรี้ยวอ่ะ ใบและเปลือกต้นช่วยแก้อาการถ่ายเป็นมูกเลือด ยาง ใช้แก้ริดสีดวงทวาร ยางช่วยห้ามเลือดแล้วก็ใช้แก้หูด ยาทาแก้ไขข้ออักเสบ ผลของต้นกร่างใช้รับประทานได้ เป็นอาหารของนกในอินเดียใช้ใบสำหรับใส่อาหารรับประทานอีกด้วยจริงๆ วัฒนธรรมการเอาใบไม้มาห่อหรือ บรรจุอาหารนี่น่าจะกลับคืนมาอีกครั้งเนาะเพื่อลดขยะ ต้นกร่างหรือต้นไทรนิโคจะเป็นไม้มงคลตามพุทธประวัติที่พระกัสสปะพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรอยู่7 วัน และได้ตรัสรู้ณควงไม้นิโครธจึงมีการนิยมปลูกไว้ตามศาสนสถานหรือตามวัดวาอารามทั่วไป เพื่อเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาและเพิ่มความร่มเย็นแต่ไม้ตระกูลกร่างไกรไทรโพทั้งหลายนี้ไม่ควรปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะคะ เพราะว่ารากของเขาแข็งแรงมากจะทำลายโครงสร้างของบ้านได้ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะเนาะอ่ะเรามาดูกันต้นที่2นะคะต้นไกร ต้นไกรนี่ เป็นไม้ที่นิยมทำบอนไซมา นานมากแล้วก็เป็นบอนไซในระดับที่เคยชนะการประกวดบอนไซในระดับโลกที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ คนไทยไปชนะด้วย การทำบอนไซของต้นไกรแล้วก็ไปชนะเลิศ การประกวดระดับโลกที่ญี่ปุ่น แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของวงการบอนไซเนี่ยเป็นอะไรที่ประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยนิยมนัก เนื่องจากว่าใช้เวลาในการ ที่จะเลี้ยงนานแล้วต้องใช้ศิลปะใช้ความรู้ความเข้าใจในการทำต้นไม้ค่อนข้างสูง แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าราคาของต้นบอนไซอ่ะ ไม่ธรรมดาเลย อย่างกร่างไกรไทรโพทั้งหมดเนี่ยปกติแล้วก็เป็นไม้ที่ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ไม่มีราคาเลยอะเนาะ แต่พอเอามาทำเป็นบอนไซอะ ราคาเขาจะสูงขึ้นไปถึงหลักพันหมื่นแสน แล้วก็บอนไซต้นสวยๆในราคาหลักล้านก็มีนะคะ ต้นไกรเนี่ยถือเป็นไม้ยืนต้นมีความสูง 8-10 เมตร เป็นไม้ผลัดใบนะคะ มียางสีขาวเปลือกสีเทาใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับรูปรีรูปแกม ขอบขนานหรือรูปไข่กลับ ไกรเนี่ยในวงการบอนไซเขาถือว่ามีหลายชนิดนะคะ ดูจากยอดเป็นหลักอย่างเช่นไทรยอดแดงไทรยอดขาวไทรยอดชมพูไทรยอดแดงเลือดนก แล้วก็ไทรยอดดำเราก็ไม่แน่ใจว่าไทรที่ไกรที่เรามีอยู่ณตอนนี้เป็นไกรอะไร ก็พิจารณากันดูเอาเองนะคะ สรรพคุณของไกรใช้เป็นยาแก้เบาหวาน แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าใช้ส่วนไหนนะคะ ใบใช้เป็นยาแก้ผดผื่นคัน เข้ายาทาฝีริดสีดวง แก้เมื่อยขบ รากใช้ต้มน้ำดื่ม แก้โรคทางเดินปัสสาวะแก้ขัดเบา ตับพิการ แล้วก็เป็นยาระบาย เปลือกต้นใช้เป็นยาแก้ปวดท้อง ท้องร่วง เนื้อไม้ใช้เป็นยาสมานคุมธาตุ ผลสุกของไกรรับประทานได้นะคะ เป็นอาหารของนก ได้ แล้วก็สัตว์ต่างๆด้วย ใบอ่อนของไกรสามารถรับประทานเป็นผักได้ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันก็คือ ใช้สำหรับ ทำเป็นไม้บอนไซไม้ประดับ ราคาแพงนะคะ เรามาดูต้นที่3คือต้นไทร ต้นไทรกับต้นโพเนี่ย เราว่าน่าจะเห็นกันตามบ้านบ่อยที่สุด ที่ว่าเห็นตามบ้านเพราะอะไร เวลาที่นกเขา กินพวกเมล็ดไทรเมล็ดโพอะค่ะ แล้วเขาก็มาเกาะตามบ้านช่องเราอะ มาเกาะตามบ้านแล้วเขาก็ ขี้ออกมาน่ะ พวกเมล็ดไทรเมล็ดโพนะก็จะเกาะตามส่วนต่างๆของบ้านตั้งแต่หลังคาหรือว่าตามซอก ผนังตามซอกพื้นต่างๆ แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นต้นโพต้นไทร ซึ่งไม้พวกนี้สามารถเกิดในร่องในรูในซอกแตกๆ หรือในพื้นที่ที่แทบจะไม่มีดินได้ง่ายอยู่แล้ว อย่างต้นนี้ก็ไม่ได้ปลูกนะคะ ต้นนี้ไม่ได้ปลูกเขาขึ้นเอง อยู่ที่กระถาง ก็เลยเก็บมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ไทรเป็นต้นไม้สกุลเดียวกับพวกมะเดื่อแพร่กระจายอยู่ในป่าเขตร้อนลำต้นเป็นร่างแหเลื้อยพันไม้ชนิดอื่นมีรากอากาศห้อยย้อยลงมาทั่วโลกมีไทรอยู่ประมาณ900ชนิดในประเทศไทยมีไทรประมาณ88ชนิด และหลายชนิดก็เป็นไม้เลื้อยไม้ยืนต้นไม้พุ่มหรือไม้เกาะพิง ถ้าเราเวลาที่เราไปเดินป่าเนาะคำหนึ่งที่เราจะได้ยินจาก พวก ผู้พิทักษ์ป่า พวกเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะคำหนึ่งที่เขาจะพูดจนติดปากเลยก็คือไทรเนี่ยถือเป็นนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพรทำไมถึงได้ชื่ออย่างนั้นเพราะว่าผลไทรอะค่ะเมื่อมีผลสุกเนี่ยไทรจะกลายเป็นงานเลี้ยงรวมญาติของเหล่าสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นกระรอกลิงชะนีนกนานาชนิดนกเงือกนกขุนทองนกประหลอดนกโพลดก แล้วก็ลูกที่หล่นลงพื้นดินจะเป็นอาหารของเก้งกวางและหมูป่าก็เลยเป็นที่มาของฉายานักบุญแห่งป่าคือเป็นแหล่งอาหารสำคัญมากๆของสัตว์สารพัดชนิดเลยแต่ขณะเดียวกันนะคะไทรก็ได้ชื่อว่าเป็นนักฆ่าแห่งพงไพรเพราะเมื่อใดที่ไทรเติบโต เติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ย มันอยู่กับต้นอะไรเนี่ยคือมันอยู่ใกล้หรืออยู่ใกล้เคียงต้นอะไรนะคะมันจะเริ่มโอบรัด ต้นของไม้ยืนต้นต้นที่มัน อิงแอบอยู่หรืออิงอาศัยอยู่เนี่ย รัดเข้าไปเรื่อยๆรัดเข้าไปเรื่อยๆจนเขาตายอ่ะไม้ต้นใหญ่ๆเป็นต้นๆเลยนะคะก็จะตายแล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนโครงสร้างของต้นไทรจริงๆถ้าเรามองไปในป่านะคะที่เห็นเป็นลำต้นสูงใหญ่ไม่ใช่ต้นไทรทั้งหมดนะคะแต่เป็นต้นไทรที่กำลังโอบรัดไม้ยืนต้นต้นอื่นอยู่แล้วเขาจะโอบรัดจนกว่าจะตาย แล้วก็เหมือนกับเข้าครอบครองสิงร่างเป็นเอเลี่ยนไปเลยนั่นก็คือเป็นที่มาของฉายานักฆ่าแห่งพงไพร เพราะฉะนั้นเราจะคุ้นชินกับคำว่านักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพรหรือต้นไทรนั่นเอง ไทรที่ขึ้นชื่อของโคราชนะคะ มีอยู่สองที่ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยก็คือ อุทยานไทรงามอยู่ที่พิมาย มีต้นไทรที่คลุมพื้นที่อยู่ประมาณ 25,000 ฟุต เป็นไทรประเภทไทรย้อยนะคะ แล้วก็ ระบุว่าน่าจะเกิดขึ้นมาแล้วต้นเนี้ยประมาณ 350 ปี ถือว่าเป็นไทรที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันมากโดยสมัยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้เสด็จประพาสพิมายเมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2454 และได้พระราชทานนามสถานที่แห่งนี้ว่า อุทยานไทรงามนะคะ แล้วก็มีไทรต้นย่อมย่อมอีกต้นหนึ่งอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอที่หน้าที่ว่าการอำเภอขามทะเลสอ ที่จะมีป้ายติดไว้ว่าไทรงามขามสออันนั้นก็ถือว่าเป็นไทรที่มีความสวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะของโคราช สำหรับต้นโพนี้จะขอแนบคลิปนะคะ เพราะเคยพูดถึงไปแล้ว โพเนี่ยมี2อย่างสองชนิดใหญ่ๆ คือโพขี้นกแล้วก็โพศรีมหาโพธิ์ต้นโพศรีมหาโพธิ์เนี่ย จะใช้ปลูกในวัดเพื่อเป็นไม้มงคล เป็นไม้พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ส่วนต้นโพขี้นกเนี่ย จะเป็นต้นที่นิยมเอามาทำบอนไซก็จะขอแนบคลิปสำหรับคนที่สนใจก็คลิกเข้าไปดู เรื่องของต้นโพทั้งสองได้นะคะ ในอีกคลิปหนึ่งที่เราจะแนบไว้ที่ด้านบนนะคะ วันนี้ก็ขอจบเรื่องของกร่างไกรไทรโพ สี่จตุรเทพโฟคิงแห่งวงการ บอนไซแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชม แล้วก็ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆ อยากให้ปลูก อยากให้อนุรักษ์เอาไว้นะคะ เพราะว่าไม้ตระกูลเนี้ยเป็นไม้ใหญ่ที่สามารถให้ร่มเงาให้อาหารกับสัตว์ สร้างสมดุลธรรมชาติ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามารณรงค์ปลูกไม้ป่าปลูกไม้ยืนต้น โดยเฉพาะไม้กลุ่มนี้ซึ่งเป็นไม้พื้นเมืองของเราเองกันให้เยอะๆนะคะ เพื่อสร้างโลกสวยเอาไว้ให้ลูกหลานชั่วลูกชั่วหลานของเรา ให้เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ตลอดไปนะคะ สวัสดี